ถึงแล้วนะคะภูเวียงที่นี่ที่ไหนคะ อุทยานไดโนเสาร์ศรีเวียงค่ะพาเที่ยวหน่อยค่ะ
สถานีรถไฟ
ไม่ใช่พาเที่ยวหน่อยแล้วไป ข้างในมีไดโนเสาร์นะคะมีตัวอะไรบ้างคะพี่ตี
แบริโอนิกอยู่ตรงนั้น
แบริโอนิกเหรอคะอ๋ออยู่ตรงนั้นอ๋อเหรอคะ
โกซอรัส
อะไรนะลูก
ลูฟิงโกซอรัส
ลูฟิงโกซอรัสอ่ะลูกไปไทเกอร์เจอตัวไหนลูก
อยู่
<laughs> ใส่หมวกด้วย อ๋อตัวอ่ะแม่ตัวนี้ชื่ออะไรนะลูก
อันนี้เหรอ
กาลินิมัสกาลินิมัสแล้วตัวไหนซิลินทอนทูนอะไรนะ ตัวไหนนะลูกซิลินทอนเน่เหรออ๋อชื่อซิลินทอนเน่เหรอไปดูใกล้ๆนะคะ อุ้ยอันนี้ทีเล็กเปล่า โอ้นี่มันทีเล็กนี่นะโอ้โห เดินมาเลยค่ะ ไปดูตรงไหนต่อคะ
ไปเลยดูไปร้านเล็ก
ไดโนเวลเล็กไปดูไปดู
ไปเลยมาวิ
โอ้ตรงนู้นนะคะโอ้มีหลายสายพันธุ์ ฮะอะไรลูกอ๋อดอกไม้ลูกดอกไม้ดอกหญ้า
อันนี้แบโช
เดคิโอใช่ค่ะยา
อุ้ยแม่อะไรที่มีครีบอยู่ข้างหลังอะเราไปดูไหม
ไปลูกชื่ออะไรนะแม่ก็ไม่รู้จัก อันนี้ตัวอะไรนะลูก
เบ กิโอ
อ๋อเบคิโอโอเคตอนนี้นะคะเรามาเจอนี่ไง รอยเท้าไดโนเสาร์เสาเสาเสา ตรงนี้เป็นสวนนะคะอุ้ยไดโนเสาร์ตัวน่ารักมาก <laughs> นี่มีหลายพันเลย เอ้ยสองตัวนี้พันอะไร ฮะสองตัวนี้พันอะไร พันอะไรลูก
ฉันพันไปหมดแล้ว
อะไรนะลูกสยามโมเลยนะ ไซรานัสอันนี้เหรอสยามโมไทรานัสเหรอแอนไทซิส
ไท
โอ้ตรงนู้นมีอีกนะคะ
กัน
อ๋อในป่านี้ก็มีเหรอพี่ซีโอ้เหมือนกับ มาเดินออกกำลังกายเดิน trail ได้เลยนะเนี่ย
โอ้ย
สไปโนเหรอลูกอ๋อนี่สไปโนอ๋อที่มันปากเหมือนจระเข้เนี่ยเหรอลูก อ๋อโอเคโอเคอะไปทางไหนต่อลูก
อุ้ยแม่
มีทีเล็กอีกแล้วเหรออ๋อมีเล็กเหรออ่ะ
ตรงนั้นก็มีสยามตรงนั้นก็มีสปิโน
สปินโนด้วยเหรอลูกโอ้สปินโนเด็กๆเขารู้จักค่ะ อ๋อสปินโนอยู่ตรงนู้นนะคะแม่ไม่รู้จักนะคะไป อ๋อแบริโอนิกเหรอคะโอ้แบริโอนิก
โอนิ
อ๋อ
เบกิโอนิกเหรอ
อุ้ยน้ำท่วมด้วย <laughs> พี่ซีไดโนเสาร์น้ำท่วม
โทษเลยพ่อ
ก็ถือว่าพาเด็กๆมาเดินตอนกลางวันได้นะคะไม่ได้ร้อนมีต้นไม้ตลอดทางเกิดอะไรขึ้นคะลูก
ใช่
ไทเกอร์ตกใจไดโนเสาร์ไปต่อไปต่อ มันอ้าปากมันไม่ต้องกลัวสิ มันของปลอมใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้าป่ามาแล้วก็เจอสยามโมอะไรนะพี่ซี ไทรานัสสยามแอนซิสนะคะโอ้ ฟันแหลมด้วยพี่ซีฟันแหลมนี่เขากินอะไรอ่ะ
ไ
ฟันแหนมกินเนื้อ
กินเนื้อเหรอโอ้
กินเนื้อ
โอ้ดูหน้าสิดูหน้าสิโอ้น่ากลัวน่ากลัว
ไหนจะกินพืช
<laughs> ตัวใหญ่น่ากลัว
แม่ตัวไหนกิน
อะไรนะ
ชื่ออะไรนะลูก
พืชกว่า
ปุ๊บปั๊บนี่
กัน
ปุ๊บปั๊บเหรอนี่คือปุ๊บปั๊บเหรอ
แล้วก็ตัวนี้ติตี
ติตีเหรออ๋อติตีอ๋อติตี
ตรงนั้นกัน
ติตีขี้แย่โอ้ตอนนี้ไดโนเสาร์กำลังแย่นะคะอยู่ในน้ำท่วม
เฮ้ย
ไดโนเสาร์น้ำท่วมพี่ซี
ตรง
ใช่
ตัวนี้นะคะฟันหักไปเรียบร้อยนะคะสงสัยจะไม่แปรงฟันนะคะเด็กๆต้องแปรงฟันนะลูกเห็นไหมพอไม่แปรงฟันแล้วฟันหักหมด
ไดโนเสาร์เท้าหัก
เท้าหักด้วย โอ้เกิดอะไรขึ้นเขาไม่ตัดเล็บไงลูกพอเล็บยาวเล็บหักเห็นไหมลูก
มันจะกินไข่เกลือ
เขาไม่กิน เขาไม่กินลูกเขาของปลอมมาสุดเขาเขียนว่ากินพืชเหรอ
เอาไว้กิน ยาว
อ๋อเป็นแบบพันคอยาวนะลูกนะ
ไม่
อันนี้นะคะนี่ไงภูเวียงโกซอรัสซีรินทอนเน่นะคะโอ้คอยาวมากนะคะ ไปต่อค่ะ
อย่าลงน้ำอย่าลง
<laughs> เด็กๆชอบเลยสนุกสนานกันใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อนะคะอันนี้เป็นอุทยานไดโนเสาร์สีเวียงนะคะเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นของภูเวียงกันอีกนะคะ ไดโนเสาร์มือหักโอ้เขาไม่ตัดเล็บอีกแล้วใช่ไหมเห็นไหมเล็บหักเลยเห็นไหมคะ อ๋อ shake hand shake hand
โอ้ย
โอเคไปกันต่อค่ะ
ใช่แล้วแกแน่นะ
ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แล้วนะคะภูเวียง
โอ้ยห่าง
พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แห่งแรกของประเทศไทย
มันหัก
เอ้ามันหักกับลูกมันโดนน้ำลูกมันเปื่อย เอามีหัวไดโนเสาร์ตามพี่ซีไปดูนะคะ ตรงนี้นะคะเดินเข้าไปเป็นจุดจำหน่ายตั๋ว ไปดูไป
เบงยีโอโซรัส
ไหนแบงคิโอซอรัสอยู่ไหน
นี่ไง
โอ้ยเทเกอร์เงย สูงใช่ไหมสูง
เนี่ย แบงยีโอโซรัส
เหรอคะ เรากำลังเข้าไปข้างในแล้วนะคะเท่าไหร่นะคะผู้ใหญ่เอาเหรอคะผู้ใหญ่20 บาท เด็ก10 บาท
ไม่จ่ายเด็กไม่จ่ายเลย
เอาเด็กไม่จ่ายเลย
เด็กถ้าเกิน12ถึงจะจ่าย
อ๋อถ้าเกิน12จ่ายก็มีคนที่อายุ12ถึง60นะคะที่ต้องจ่าย20 บาทแต่ถ้าเกิดเกิน60ก็แสดงบัตรไม่ต้องจ่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหอนิทรรศการข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะโอ้มีน้ำตกตรงนี้เด็กๆตื่นเต้นมากอุ้ยมีรอยเท้าไดโนเสาร์อีกแล้วอ่ะ นี่ไงรอยเท้าไดโนเสาร์ ไปค่ะ ไปดูข้างในกันนะคะ อุ้ยเยอะแยะไปหมดเลยแล้วถ้าเราเข้าไปข้างในเราจะเจอไดโนเสาร์ไหมอะเนาะ
โอ้ เลยท้อใจ
มีไหม โอ
ไดโนเสาร์เต็มเล้
เต็มไปหมดเลยค่ะ
ยนะ แต่หนูไม่อยากเข้าไป
ทำไมเหรอคะ
กลัว
มีแต่ของปลอมลูก มีแต่ของปลอมโอ้เราเข้าไปในหุบเขาภูเวียงแล้วนะคะตอนนี้น้องสิงห์ร้องนะคะน้องสิงห์รออยู่ข้างนอกนะคะไทเกอร์กับพี่ตีไปลูกไป
ไม่ต้องกลัวนะไทเกอร์เขา นี่แม่เขาไปดูกัน
ทางไหนคะอ๋อทางเข้าอยู่ทางนี้ทางเข้าทางเข้าอยู่ทางนี้เดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำไดโนเสาร์นะคะ โอเคเข้ามาเลย มาลูกมาไม่ต้องกลัวลูกมันของปลอมค่ะที่เรามาใส่ถ่าน
อย่างเดียวเหรอ
มันของปลอมไงอันนี้ชื่ออะไรนะลูก
สยามโมไทกันนัดอีสานแอนซิส
อ๋อเหรอคะพี่จะเดินไปดูใกล้ๆสิลูก นี่นะคะ คนที่อยากมานะคะ <laughs> กลัวเช่นเดียวกันนะคะ กลัวอะไร เขาชื่ออะไรนะคะ สยามโมไทรานัสอีสานแอนซิสนะคะ โอ้โห ดูฟันสิ น่าเกรงขามมากๆ อุ้ย อ๋อ อันนี้ มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย พี่ซีมีไข่ไดโนเสาร์ด้วยลูก มีไข่ไดโนเสาร์ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นไข่ไดโนเสาร์เทอโรพอดนะคะ เทอโรพอด นี่ไข่ไดโนเสาร์เทอโรพอด แล้วก็มีตัวนี้ชื่ออะไรพี่ซี กินนารีไมมัส ขอนแก่นแอนซิส
ไดมัสขอนแก่นแอนซิ
อ๋อ กินนารีไมมัสนะคะ โอ้ ขยับด้วยขยับเหมือนนี่เลยพี่ซีนกแคสโซวารีอ่ะ เหมือนไหมเหมือนนกแคสโซวารี คล้ายๆส่วนตัวนี้อ๋อตัวนี้เป็นเฟิร์นเป็นเฟิร์นโบราณนะคะอ๋อนี่เฟิร์นโบราณอ่ะค่ะค่ะห้ามปีนรั้วค่ะแม่ไม่ปีนค่ะลูก
ห้ามปีน
พี่ซีตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะพี่ซี ตัวนี้ไม่มีชื่อติดนะคะไม่รู้ชื่ออะไรโอ้ตัวนี้เจ๋งตัวนี้เจ๋งตัวนี้เจ๋ง พี่ซีตัวนี้ชื่ออะไรพี่ซี ที่มัน อ๋อสยามโมซอรัสสุธีธรณีนะคะธรณี โอ้โหดูปากเหมือนจระเข้เลยอ่ะ โอ้โหเขาเป็นไอ้นี่หรือเปล่า เขาเป็นต้นกำเนิดของจระเข้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่เขากินปลาเป็นอาหารนะคะตัวเนี้ย นี่เขาอยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำเขากินปลาเป็นอาหาร
นะครับตัวไหนร้อง
ครับผม ตัวไหนร้องนะ
นี่ตัวนี้
ร้องเอาตัวนี้ร้องเหรอตัวนี้ชื่ออะไรอ๋อตัวนี้กินนารีมีมัส ขอนแก่นแอนซิสโอ้ตัวเล็กจิ๋วน่ารักจัง โอ้ตัวนี้ใหญ่มาก โอ้ตัวนี้ตัวสูงนะคะ อู้คอยาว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  นี่ไง อ๋อมีตัวนี้ขยับได้ด้วย โอ้อันนี้เป็นแหล่งที่พบนะคะเนี่ย สยามโมซอรัสสุธีธรณีนะคะก็พบที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะคะแล้วก็ที่อำเภอมัญจาคีรีเนี่ยก็จะมีหลายตัวเนาะที่พบก็คือสยามโมซอรัสสุรินทรณีกับตัว สยามโมดอนนิ่มงามมินะคะ โอ้แต่ว่าที่เวียงเก่าอู้เวียงเก่ามีหลายสายพันธุ์มากเลยอ่ะ โอ้ยเยอะไปหมดเลยนะคะทั้งสยามโมซอรัสนะคะ สุธีธรณีนะคะแล้วก็ สยามโมไทรันนัสอีสานแอนซิสด้วยโอ้โหแล้วก็มีพวก ซากโบราณหอยปลานะคะโอ้โหอันนี้เจ๋งมากๆเอาที่อำเภอสีชมพูกับภูผาม่านก็พบเช่นเดียวกันนะคะเป็น ของดึกดำบรรพ์นะคะ โอ้พิพิธภัณฑ์ก็ทำดีมากเลยนะคะโอ้มี ยุคต่างๆนะคะยุคเทอร์เชียรี่นะคะ ว่าเราค้นพบอะไรบ้างมีระยะเวลาเท่าไหร่นะคะพา DOC เนาะก็คือจะเป็นการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของสิ่งมีชีวิตนะคะแต่ว่าโลกยังมีอากาศร้อนชื้นแล้วก็ปกคลุมด้วยผักป่าดงดิบนะคะวินี่คืออะไรอ่ะ ออฟดูโรดอนนะคะมันตัวตุ่น เป็นตัวตุ่นชนิดหนึ่งมั้งเป็นอาจจะเป็นบรรพบุรุษของตัวตุ่นหรือเปล่า โอ้โหอันนี้ 55-33 ล้านปีมาแล้วอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะแล้วก็มีการวิวัฒนาการของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วนะคะ EOC นะคะ ทำไมนะลูก ไปแล้วลูกไปดูข้างบน ไปเดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะเดี๋ยวไทเกอร์พาไปดู อุ้ยไทเกอร์ตัวนี้เหมือนลิงลมเลยเนี่ยลูกนี่เห็นไหม สมัย ไมโอซีนนะคะมีอากาศร้อนนะคะแล้วก็เป็น เขาเรียกเป็นยุคที่เกิดเทือกเขาหิมาลัยขึ้นมานะคะเมื่อประมาณ 23-5 ล้านปีมาแล้วนี่เองอะไรลูกโอ้ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นเขาขุดพบซากไดโนเสาร์ไว้ลูกเป็นวิธีการขุดนะครับ
ใช่ครับ
ใช่เขาจำลองวิธีการขุดให้ดูว่าทำยังไงนะครับ
เอามัน แต่
ทำไมนะลูกไปไทเกอร์พาไปเที่ยวไทเกอร์พาไปเที่ยว ไปดูสิ มีอะไรอีกอ่ะมีอะไรอ่ะอ๋อข้างบนเป็นทรัพยากรแร่นะคะเดี๋ยวไปดูแร่กันนี่นะคะเรามาเจอนะคะขุมทรัพย์นะคะอันนั้นอะไรลูก แร่เคโอลิไนท์ใช้ทำอะไรลูกใช้ทำอะไรให้ป้าดูหน่อยโอ้ใช้ทำเครื่องปั้นดินเผาและเซรามิกนะคะด้านใต้ก็จะมีเขียนไว้นะคะอย่างเช่นอันนี้ปึ้ง ใช้ทำเครื่องสุขภัณฑ์นะคะคืออะไรเอ่ยคือเฟลสปานะคะพบที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะ ไหนคะอันนั้นอะไรลูกแร่ทันนะคะใช้ที่อำเภอน้ำปาดอุตรดิตถ์นะคะ มีอะไรอีกลูก อันนั้นทำอะไรคะลูก
ที่สอง
ใช้ที่ทำดินสอโอ้โหใช้ทำดินสอนี่เองนะคะมาลาไนท์นะคะ อันนั้นใช้ทำอะไรลูก
รถ
ใช้ทำรถแร่อะไรคะ แร่เหล็กเองนะคะ ให้เข้าข้างในกลัวนะคะแต่ว่าได้ของเล่นนะคะ ที่ของเล่นไม่กลัวนะคะ
มาติดตามแม่
เอ้ยอย่ามากัดจาน เอาสิไปไหนต่อลูก
งำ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 
ไป ไหนต่อคะ กลับบ้าน หลุมขุดค้นไดโนเสาร์นะคะโอ้ไปดูกันว่าเป็นยังไงมีไดโนเสาร์มาต้อนรับด้วย
มันจะกินอะไรได้
พี่ซีพาไปดู ถ่ายรูปเขาว่าไงนะก็เขาเขียนว่าไงนะเอาใหม่สิลูก
แม่
เขาเขียนว่าไงเขาเขียนว่าไง
แม่
ก่อช่างแล้วเหรอ เหรอโอ้เขียนอย่างนี้เหรออ๋อเดี๋ยวป้าอ่านสิ
ตัวต่อของเล่น
ตอนนี้นะคะ สิงโตกับไทเกอร์กำลังเดินเข้าป่าไป ไปดูอะไรคะลูก
ไปดูไดโนเสาร์
ไปดูไดโนเสาร์นะคะไดโนเสาร์ของจริงๆที่เขาขุดค้นพบนะคะ โดยดร.วราวุฒิสุธีธรนะคะที่เป็น ที่มาของชื่อนะคะสุธี ธรนินะคะอ่านถูกไหมไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ โอ้โหทางนะคะร่มรื่นมากเลย
เขา
เป็นธรรมชาติโอ้โหมอสปกคลุม
ได้ยินแล้วเขา ปิดหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่เขาค้อ เสือสิงห์ผจญภัยนะคะดูสิคะเราจะไปได้ถึงไหนนะคะ ไปค่ะ ไหนอะไปละไปละ
แม่คะทำไมมด
มด
เต็มอย่าง
อู้ใช่ใช่ใช่มดเต็มไปลูกตรงนี้มดเต็มหนูหลบแล้วมดเต็มนี่นะคะเป็นอาคารขุดพบนะคะข้างในก็มีซากไดโนเสาร์จำลองนะคะแล้วก็มีวิธีการขุดให้ดูนะคะเราพาเด็กๆกลับดีกว่าไปเลยครับ อ้าวออกกำลังกายกันหน่อยนะคะ
ก็ถึง
วันนี้ก็ โดยสรุปนะคะภูเวียงก็น่าสนใจมากนะคะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับ บรรพชีวินนะคะ เกี่ยวกับซากไดโนเสาร์ธรณีวิทยานะคะ มีการ ขุดเจอธาตุยูเรเนียมด้วยนะ น่าสนใจมากแล้วก็ธรรมชาติดีมากนะคะ พาเด็กๆมาเรียนรู้ธรรมชาติกันนะคะ ก็ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ